สวัสดีครับ ทั้งการบ้านการเมืองล้วนเรื่องทุกข์ ดูอย่างไรไม่สนุกทุกปมเงื่อน ทุกข่าวสารที่ตามติดก็บิดเบือน ฟังดูเหมือนต้องจำใจและจำยอม อย่าหลงเพลินตามติดด้วยมิจฉา ใช้สติและปัญญาอย่าบุ่มบาม และอย่าหลงกับจริตคิดวู่วาม ว่าทุกสิ่งที่ติดตามคือความจริง ให้อยู่กับวันนี้ดีที่สุด และให้หยุดการกระทำที่ดำดิ่ง อันใดดีให้เก็บไว้ใช้พึ่งพิง ใดไม่ดีให้ขว้างทิ้งวิ่งหนีมัน อย่าเปรียบเทียบเขาเราให้เศร้าหมอง อย่าไปมอง แต่มุมลบไม่สร้างสรรค์ เรื่องบางเรื่องจะอย่างไรก็ให้ช่างมัน ที่สำคัญอย่าสร้างกรอบครอบตัวเอง อย่าไปเที่ยวฟื้นฝอยหาตะเข็บ อย่าผูกเจ็บกับอดีตที่เครียดเคร่ง ให้มุ่งหวังสร้างสุขด้วยตนเอง ให้กลัวเกรงความเลวชั่ว ให้กลัวมัน อย่าไปเที่ยวโกรธใครให้ใจหมอง อย่าไปมองสิ่งไม่ใช่ไม่สร้างสรรค์ ให้โฟกัสจัดลำดับความสำคัญ ให้เท่าทันทุกปัญหาอย่าหลงทาง ทำอะไรไม่ได้ขอให้เฉย ปล่อยมันเลยตามเลยให้เบาว่าง เพื่อความสุขสงบใสให้ปล่อยวาง เดินสายกลางวางทุกเรื่องไม่เปลืองตัว ครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ คนเก่งมีมากแต่ที่หายากคือคนดี ชีวิตเราถ้าไม่ยาวพอให้มานั่ง เกลียดคนนั้น เกลียดคนนี้อะไรปล่อยได้ก็ให้ปล่อยผ่านไป นะครับ